วันนี้ใครที่อยากลงเรียนกับครูปุ๊กนะเราก็กำลังคิดว่าเอ้ยจะมีเวลามาเรียนไหมนะหรือว่าเดินทางมาเนี่ยนะคะตอนนี้ ครูปุ๊กมี option ให้เลือกนะคะอันแรกเลยคือเรียน private ตอนนี้คอร์สที่แบบขายดีมากๆคือการเรียน private ทำธุรกิจรับสร้างบ้านนะแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยเนาะจะมาเรียนก็คือที่กรุงเทพนะคะหรือว่าที่หัวหิน ทีนี้เนี่ยทั้งสองที่แต่ก่อนเนี่ยที่กรุงเทพจะไม่มีบ้านตัวอย่างเนาะตอนนี้เนี่ยที่กรุงเทพก็มีบ้านตัวอย่างให้ชมหัวหินก็มีบ้านตัวอย่างให้ชมแต่หัวหินเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบโครงการเนาะแต่ว่าถ้าที่กรุงเทพนะคะจะเป็นลักษณะเป็นบ้านเป็นหลังๆซึ่งตอนนี้แต่ละหลังเนี่ยมันมีแต่ละ process เลยไม่ว่าจะเป็นตอกเข็มทำฐานรากหรือบางหลังเป็นก่ออิฐฉาบปูนหรือบางหลังกำลังจะส่งมอบงานบางหลังกำลัง ผูกเหล็กเตรียมเทคานมันจะมีหลาย process มากเลยถ้าใครลงเรียนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มมากก็จะได้เห็น process งานค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าที่หัวหินเนาะมันก็จะเป็นโครงการแต่โครงการก็มีบ้านที่แบบเสร็จแล้วกำลังสร้างเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านเช่านะคะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น step ในการทำธุรกิจทั้งหมดเลยถ้าใครลงเรียน private เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่ามีตัวอย่างให้ดูไม่ว่าคุณจะลงหัวหินหรือว่าลงที่กรุงเทพนะคะซึ่ง private คือการนัดเจอตัวนะก็คือสมมุติว่าวันนี้คุณต้องการลง private แล้วอยากเจอตัวครูปุ๊กแล้ว คุณสามารถบอกแอดมินได้นะคะว่าจะลงเรียน private แล้วนัดเวลากันว่าจะเรียนที่ไหนยังไงเนาะอันที่2นะคะเป็นเรียนแบบออนไลน์ออนไลน์ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นการ จอย Facebook เนาะเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ปิดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยครูปุ๊กมีเป็นแบบ private ออนไลน์ก็หมายความว่าใครที่อยากเรียนกับครูปุ๊กนะแต่ว่าเดินทางมาไม่สะดวกจริงๆนัดเรียนออนไลน์กันนะคะไม่ว่าคุณอยากจะเรียนเวลาไหนยังไงเนาะนัดกับทีมงานได้เลยแล้วก็ครูปุ๊กก็จะสอนไปในเรื่องของ ธุรกิจนั้นๆหรือสิ่งที่คุณต้องการเรียนแต่เป็นในรูปแบบไลฟ์กันหรือว่าเป็น Google Meet กันแล้วก็ทีมงานก็จะอัดนะอัดตอนที่เรากำลังสอนเนี่ยให้คุณด้วยแล้วก็ส่งอันนี้ให้ในFacebook ระหว่างเราสองคนนะคะที่พอเราส่งลิงก์ส่งอะไรกันเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปดูย้อนได้ตลอดเลยทั้งๆที่คุณเรียนแบบไลฟ์แบบออนไลน์นะแต่คุณเข้าไปดูย้อนได้ นะคะซึ่งไม่ได้มีใครเห็นด้วยนะว่าคุณคุยเรื่องอะไรถามเรื่องอะไรเพราะมันจะเป็นแค่เราสองคน กับแบบที่3นะคะแบบที่3เลยคือการเรียนออนไลน์ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ามีเฉพาะคนที่ลงเรียนเท่านั้นซึ่งอาจจะมี10คน20คน30คน40คนแล้วแต่คอร์สนั้นๆนะคะซึ่งในคอร์สเนี่ย สมมุติว่าครูปุ๊กมี10 EP ครูปุ๊กอาจจะอัดไว้ทั้งหมด10 EP ใครที่มาจอยตอนหลังๆอาจจะเป็นคอร์สเดิมคอร์สเก่าที่ครูปุ๊กเคยทำมาแล้วคุณก็จะไปเจอ คลิปต่างๆนะคะแต่ว่าครูปุ๊กจะอัปเดตข้อมูลให้เสมออยู่แล้วก็จะมีเนื้อหาใหม่ๆมาให้ตลอดนะคะกับแบบที่2สมมุติมันเป็นคอร์สใหม่ พอเป็นคอร์สใหม่เนี่ยอาจจะเจอครูปุ๊กเริ่มสอนตั้งแต่ EP 1ซึ่ง EP 1อาจจะเป็นครูปุ๊กไลฟ์ในกลุ่มปิด คุณก็จอยออนไลน์ได้ทันพอดีเพราะฉะนั้นเวลาครูปุ๊กเริ่มเปิดคอร์สใหม่นะเริ่มเปิดคอร์สใหม่ที่เป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยให้รีบลงพอรีบลงแล้วเนี่ยเวลาครูปุ๊กไลฟ์คุณก็จะทันที่ครูปุ๊กไลฟ์ด้วยนะแล้วก็ในไลฟ์นั้นนะคะครูปุ๊กก็จะ อยู่ในเพจกลุ่มที่เป็นกลุ่มปิดคุณก็สามารถมาดูย้อนได้ซึ่ง EP 2 EP 3 อาจจะมีบางส่วนที่เป็นคลิปมาสอนแต่พวกนี้ครูปุ๊กจะอัปเดตให้ตลอดอย่าง คอร์สสอนการสร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะหรือสร้างบ้านด้วยตัวเองอย่างเงี้ยเวลาครูปุ๊กไปวางผังตอกเข็มผูกเหล็กฐานรากหรือมีเคสอะไรแปลกๆที่ต้องไปแก้หน้างานแก้ defect หรือว่าทำอะไรแปลกๆที่มันแบบเอ้ยในคอร์สไม่มีครูปุ๊กก็จะมาอัปเดตให้คนที่เคยลงเรียนแล้วก็จะได้ข้อมูลนั้นไปด้วย อันนี้จะเป็น คร่าวๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงเรียนแล้วก็กังวลว่าเอ้ยจะมีเวลาไหมเราจะเรียนยังไงตอนนี้มีให้ทั้งหมด3 option เลยนะคะส่วนอันสุดท้ายใครที่เป็นลักษณะองค์กรอย่างเช่น กำลังเปิดบริษัทใหม่ นะคะหรือว่าเปิดมาได้สักพักนึงแล้วอยากจะอัปเดตองค์กรหน่อยอยากจะแบบเฮ้ยลุยเต็มที่ในปีนี้ทำระบบกันอย่างเต็มที่สามารถลงเรียนแบบองค์กรได้ก็คือคุณติดต่อเข้ามาเลยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากเรียนกันทั้งองค์กรเลยองค์กรคุณจะมี5คน10คน20คนได้หมดเลยนะคะแต่ขอให้เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับทำธุรกิจไม่ว่าจะโครงการรับสร้างบ้านนะคะหรือเกี่ยวกับ ทำธุรกิจทางด้านก่อสร้างได้หมดเลยหรือจะ renovate ได้หมดเลยนะแต่ขอให้เป็นลักษณะแบบองค์กรมา อันนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้แล้วราคามันจะคิดถูกคิดเป็นแพ็กเกจ ข้อดีของมันก็คือลูกน้องคุณได้เรียนด้วยตัวคุณได้เรียนแน่ๆอยู่แล้วแล้วลูกน้องคุณได้เรียนด้วยแล้วก็รับรู้ไปพร้อมๆกัน ในองค์กรเพราะบางทีเนี่ย CEO มาเรียนคนเดียวเจ้าของมาเรียนคนเดียวเนี่ยเวลาไปถ่ายทอดเนี่ยอาจจะถ่ายทอดไม่ถูกหรือว่าไปเรียง process ไม่ถูกนะคะวันนี้คุณให้ลูกน้องคุณมาเรียนด้วยเลยอันนี้มันก็จะเป็นข้อดีสำหรับองค์กร อันนี้ฝากไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนกับครูปุ๊กนะปีนี้นี่เปิดให้แบบ relax มากเลยนะใครที่แบบอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองอะไรที่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นในทางของตัวเองก็สามารถลงเรียนได้นะคะสอบถามมาได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะหรือว่าคุณโทรไปที่ 0989055686 ก็ได้ก็จะมีทีมงานคอยตอบไปแล้วคุณถามเขาเลยว่าคุณอยากเสริมความรู้เรื่องไหนนะคะแล้วก็อยากลงเรียนแบบไหนเขาก็จะมีคำตอบให้คุณอยู่แล้ว นะคะประมาณนี้นะสำหรับการลงเรียนครูปุ๊กสำหรับปี 2024 ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ